What are you waiting for?
ยืนขึ้นเลยนะ
ฉากนี้กี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วนั่นตัวอะไรบินมอเตอร์ไซค์หน้าโรงเรียน
อ้าวแล้วนายอยู่ไหนเออ
มีหัวเหมือนกันไอ้เหี้ย
ไอเตี้ย ไอเตี้ย
ไอ้ขาฉีกไอ้เหี้ย
ไอ้ไทนี่
แต่เป็นไทยที่ไม่มีทางโตได้
เตี้ยโหเลือด เลือด
เต็มร้อยโว้ยเต็มร้อยโว้ยคนจอยโว้ยเต็มร้อย
มึงคุณจอย มาให้กูต่อยเลย
อุ้ยคนนั้นคีนั่น
ไม่ ไอโอมันไม่ต่อยเหรอมันฟันเหรอ ไหนดูหน้ามึงดิ หน้าเหี้ยเลยสมดูด
เท่เท่โซดูด
เฮ้ยโอมาดิดิโอมาดิดิ
ไปแล้ว
อันนี้ เห็นยศกูมึงไงส้ม
ส้มไอ้เหี้ยแม่งคาบุโตะไปแล้ว
โอ้
อะไร
99%
เอาไอ้เหี้ย
ๆเล่นก่อน เล่นเอาให้กำจัดบอสตัวแรกก่อนเร็ว
เนี่ย ใจเย็น
โอ้พี่พี่
พี่คุยอะไรไปเอาสิเวลาไปแล้ว
พี่ พี่พี่
อุ้ยกูอยากออกนอกเส้นทางเกมมัน open world
โอ้ยโมพองอะ
โอ้โห
ไปไหน
เดินบัวแล้วขืน
สมดูดิ
เดินแดงคนเถื่อนไม่ได้มาแตะกระดาน
ไอ้สมดูดไอ้โดไอ้สวโดไอ้สวโด
โด โดโด ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมนายไม่เป็นเมกาแมนอ่ะเพราะเราเป็นซีโร่แล้ว
เอ๊ะข้าว
โอ้โหดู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 โอ้ โหดู
ตัวไม่พริ้วไอ้เหี้ย โคตรโหด
โอ้สกีช็อตดิ โอ้เราสกี
อีช็อตเหี้ยอะไร แก๊งมันสกีช็อตยังไงหรอวะ โดโดโด
ลืมสกิลได้หมดแล้ววะ
โดหมดโดหมดอีรัวๆอีโล
อะไรกันได้แล้ววะ
ขี้ มีตังฉุบ อ้าวไอ้
อาตูน อาตูน สวัสดีครับ
ปายาคำเคลียร์
ตำราด้วยโอ้ตัวนี้ฆ่ากี่รอบแล้ว
โอ้ย
ไม่อาย ข่วยฉันเนี่ย เออ
เอากูออกไป เอากูออก
<laughs>
ไป เอากูออก กิ๊กหล่อเลยกิ๊กหล่อ ไปเลย อ่าอ่า
โอ้ยขำ
อ่า
โอ้ออกได้กันเลย
นี่มันเล่นอะไรกันนะยูโนะ เล่นยูโนะ
อะไรอะโด
ชุบ อ่ะ
โหปืนกระบอกนี้ โอ้กระบอกนี้นี่มัน
ที่มันเคยอะไรกันเนี่ยความรู้สึกนี้
ยืนขึ้น
ปืนไหม
เออโอ้ ดูดิเห็นว่ากว่า
อ่ะ
โอ้โอ้
สวดอใส่แทงได้กำเนิดขึ้น ดูอีกคือเห็นลูกข้างในแล้วล่ะ
รู้เหี้ยวะ
กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงกูจะออกยังไง
เอ้ยชุ่มกันช่วย
กระชุ่มกระชวยโอ้ไปโอ้ไป เฮียแล้ว เอาไปเฮียอะไรไป
กระโดดลงมาดิ
กระโดดคุย ตัวไม่ออกตัวไม่ออก
โหมึงไม่ลีลาโอ้โห
ไปเถอะ ใช่เหรอไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ย
โด โด
เหี้ยทำไมมันต้องกล่องโยนด้วยวะ
เกวดพ่อมึงอะฮะ ต่อยเดี๋ยวไม่ใช่พัง
ตาย
เกมโอเวอร์ อึส
เหี้ยยังไม่ถึงเลย
เออโอ้ โอ้โหว่าจะถึง ซีโร่เล่นไงวะ เออแล้วปืนลูกซองตอนแรกใครจะเก็บ
แล้วแต่
หักครึ่ง เออโอ้มานี่อย่า หักครึ่ง
โอ้ โห อ่า โว้
โหฉากนี้เห็นกี่รอบแล้วโอ้
อ่า
นายเห็นกี่รอบแล้ว
โอ้โหนี่รอบที่10ของกูแล้วมั้งเนี่ย
แล้วมึงตะโกนอะไรมึงได้ยินมันตะโกนเอ๋
ยิงยังไงวะยิงยังไงวะเหี้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
อ๋อกดตัวเจ โหปืนนี้แม่งเมื่อก่อนยิงโคตรแรงแล้วพอลองไปหลังๆนี่โอ้
โอ้ยเหี้ยไม่เจอ damage จวกนี่อะไรเหรออะไรอ่ะ ปลาก็หินอ่ะ
ไม่ไม่เราเอาอันเนี้ยเราเอาอันเนี้ยไปตอนเนี้ยอะไรวะ ไปตอนที่เราเวล50แล้วอะ
โอ้ย
ปืนกระบอกนี้เก็บไว้จะเรา
ยุคกันยังกันยังไม่เท่ายุคกันเลยเนี่ย
อยู่กันอย่างแรงกว่า
กว่า
แล้วดูนี่เดินแล้วดูเดี๋ยวดูนี่เดิน
เล่นเล่น
เออ ดูกูเดิน
แรงเลยเหี้ย
โอ้มันลองเดินดิย่อๆเดินดิ
โดดรถถังมันจะบาดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เหี้ยไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งลง โอ้ โหดูสวัสดี
กูมาแล้ว
เอ้ยกระโดดแล้วย่อได้ป่าวะโอ้โหกระโดดแล้วเห็นกูย่อป่ะ
ตาย ได้
กระโดดย่อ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  เช่นเอเอลว่ามันเล่นแบบเวล50แล้วเว้ยแล้วเราเวลหนึ่งไปจอยเขาอะ จะเกิดอะไรขึ้น
เป็น
เออจำได้ตอนที่มึงเอาเวล50มามึงเอามีดเอามือต่อยอะไม่เอามีดต่อย
โอ้มึงต่อยมึงสเกมฮิปปลายนิ้วสะบัดแรง
ไอ้เตี้ย
ไอ้เตี้ย เตี้ย ขา
ดูดิดูดิขึ้นอ่ะตัว
ขาฉีก
อาชี เก็บเลือดดิกูท้ามึง
ที่กูจะได้อะไรแบบนี้ กูมีแล้ว
มีอะไร
สีรถ
มีอะไรนะ
สีรถเหี้ย
อะไรวะ เออ skin unlock เออ
คืออะไรสีรถ
สวัสดีโซดูด อยู่ไหม
ที่โซมาดูเลยไอ้เหี้ย
อยู่ไหมอ่ะ
เปลี่ยนแนวแล้ว กูจะเอาไซโคจะเริ่มเล่นตัวไหม
เก็บตังค์ซื้อดิ
กูเบื่อตัวพวกนี้แล้ว
เข้าไปอ่ะโอ้ นายยังไม่เคยได้จบเลยไหมอ่ะไม่เคย
กี่รอบแล้วไอ้เหี้ย มึงอีกแล้ว กูเจอมึงกี่รอบแล้ว
เจอกี่รอบ
ไอ้คอกแดกเกอร์
ตู
เหมือนจะโหดเหี้ย ปาตน่ากลัวเลย อู้ขอโทษ
เหมือนจะโหดไม่ใช่เหรอ
อาแปะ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 เก็บเรืออาแปะอาแปะอาแปะ อาแปะอาแปะ อาแปะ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 
เอาไปไหนอ่ะ
ลงมาก่อนมากอดกัน
ไปไหนกลับมาก่อน ไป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 
ว้าว้าว้า
ช่วยกูด้วย
ช่วยตัวเอง
เออเขาฟันเดี๋ยวต่อยอะต่อยอะต่อยเดี๋ยวมัดเหล็กอะจำได้ตอนนั้นนายมาช่วยต่อยไว้เหรอตอนนั้นนายมาก็ต่อยไว้เหรอ
โดมาโด ผมมาแล้ว
โอ้โห ตอนนั้นนายเอาซาวาดอร์มาต่อยไหมเหรอนายไม่ต่อยบ้างอะคราวนี้ก็ทำบ้างเลย เขาไปต่อย
ไปต่อยที่หน้าห้องน้ำ
เอาแล้วไปตอนนั้น
ต่อยที่หน้าห้องน้ำ โอ้
แล้วมันตอนนั้นนายต่อยได้เออ
พอมันเป็นตอนนั้น เกือบตาย
นายก็เวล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 นิดเดียวเองเว้ยเหรอ
หิวเออเนาะเออ
แล้วมันไม่โหลดเหรอ
นะมันจุตินะ
โหลด
มอน
ที่หน้าห้องน้ำโหลดอะไร
ถ้ามันไม่โหลดอะ
โหลดอะไร
ตอนไหน
เดี๋ยวสว่าง
คนสว่างไม่พอ
เฮ้ยโอ้ สวัสดี เหี้ยนะ
จี ลูกศรขึ้นลงรัวๆจี
เนี่ยลูกศรทำอะไร
ขึ้นลงขึ้นลงหมุนรัวๆ
ลูกศรขึ้นลงเหรอ
บอกกดลูกเมาส์ลูกกิ้งเมาส์จี โอ้ยทิ้งไว้
ถ้ากูไปไงวะโอ้โหถ้ากูไปไงวะตอนนี้
แย่เหมือนกูป่วยอ่ะ
โอ้ทำอย่างเงี้ยเห็นหน้าสายเปล่าวะกดลูกศรอะสายขวาอะ
ไว้เยียงฝั่งไหนขวาสมองคุยอะไรเนี่ย
โอ้ เฮ้ยนี่มันซิสิกแฮแฮเอ็กไหมเหรอ
ฟิสิกเอ็กไอ้สัส
เกมนี้ไม่เคยลบการติดตั้ง
มันเป็นเกมที่ epic โดดีไหมโดดีไหมโดดีไหมเสร็จแต่กู
เอาก็นายเป็นสายพวกปืนลูกซองแล้วไม่ใช่เหรอ
ซีโร่มันก็เล่นได้เลย
แล้วเวลานายเล่นนายใช้อะไรอะ
ก็ใช้ลูกซองคู่ ช่วงแรกอะเล่นปืนกลมั้งเอียปืนกลคู่
ฮะปืนกลคู่อ๋อใช้ลูกซองคู่ใช่ไหมแบบกดทีแม่งถือลูกปืนลูกซองคู่
อีกแล้วไอ้บัตร กี่รอบวะเนี่ย5,000 รอบมึงก็ยังใช้สูตรนี้อยู่ดี มันเป็นสิ่งจิตวิญญาณที่สืบทอดกันมา
มาเคลียร์กูว่าโอ้ เร็วมาเคลียร์กู
เสียเวลา
มาเคลียร์กูก่อนเร็ว
กูจะไปแล้วกูจะออกไปดูยามา
อย่าเบอร์เบอร์
จะออกไปดูยามา
ช่วยกูดู
อย่ามาอย่ามา เราจะออกไปดูดยามา
แล้วตัวกูส้มๆไปเหี้ย
ไป ไป โอ้คงได้ออกจากเกมในขณะนี้
เอา
ไป
มึงไม่
ไปสิ
มึงไม่ เออ
ไอ้สัตว์ลีลาชิบหายเลยกว่าจะไปเลย
มึงอะลีลา
มึงไอ้สัตว์
เร็ว เอาให้ตอนถึงจุด save
เสียไหนเหี้ย
เอาให้ถึงเบอร์ลอยโอ้เอาให้ถึงเบอร์ลอยฟ้า
แหละ หาคุยเลยเนี่ย จะเล่นมาราธอนเลย
แล้วมึง up skill ไว้เหรอ
ยังอัพไม่ได้
ทำไมมันยัง up ไม่ได้วะเวลสอง
ต้องเวล5
โอ้ up skill ดิ up คุย
คุยเลยเนี่ยโถ ไปแล้วเข้าทางลัด
เราไป โอ้เราไม่ต้อง up คุย
ผมจะอัพอะไรอัพตูนะ
แล้วมึงไปไหนมึงไม่ช่วยยิงกู
ช่วยด้วย
ช่วยกูด้วยเลือด โอ้ยมึงไม่ช่วยกูอะ อุ้ยอุ้ย
สิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยช่วย
อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้เมืองนี้มันตำนาน เมืองนี้ได้ข่าวมีการ PVP ด้านเบื้องล่างบ่อยๆอ่ะโอ้
ไม่รู้ยอดมะพร้าวเหี่ยวเยอะแยะ
แบดแอสไซโคอ่ะ
อ่ะยังไม่เจอ
แบดแอส ตูดไม่ดี
มาอีกแล้วบุรีมองบุรีมองผอม แล้วบุรีรัมย์เหี้ย ใครไปแอบยิงตูดหัวเนี่ย ตูดแช
ตู
ประตูได้ไหมริออนริออนโอ้โหแม่งยิงหลบได้หมดเลย
โอ้ยเหี้ยหลบได้ไงวะ
ไม่ยังเอาไอ้เหี้ยนี่เลยอะไรวะ ตัวร้ายละครช่องสามไอ้เหี้ย
แต่มันไม่เคยยิงโดนกู
มันเหลืออะไรอยู่กันวะจุดสีแดง แต่เหี้ยอยู่บนนั้นมั้งล่ะ
โอ้โหรู้สึกว่าเหนื่อย
โอ้ยช่วงแรกมันก็เหี้ยเหี้ย
แล้วโอ้ถ้าช่วงแรกเหนื่อยแล้วหลังๆอะ
เฮ้ยจริงกว่า ไอ้ที่กูลืมวิธีปั๊มของแล้วปั๊ม
เฮ้ยโอ้ประเทศกัน
ไม่ต้องเลยไม่มีหาอะไรจะเท
เฮ้ยโอ้แทแล้วแทกูมีอะไรจะให้ นี่เว้ย มึงจะเอาอย่างงี้ฮะ มึงจะเอาอย่างงี้ฮะ
คล้ายกันนี่ สเตตัส
เร็วกระสุน
กัน เดะ
กระสุนกูมากกว่านะเว้ย
โอ้โหเลย ได้ สบายอีกแล้ว
ใครมันยิงตูดกู เออ โอ้โอ้เลือดไม่มันยิงแต่กูอะเฮีย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ไม่เห็นแค่ตัวกูเรืองแสงแค่นี้เอากูจังเลย
ตัวเตี้ยมันเลยยิงไม่โดน
อ๋อ ไม่น่ามาถึงตัวเตี้ยไอสัตว์เกี่ยวไว้เลย หืดหืดขึ้นคอ
ฟูดฟาดฟูดฟาดเลยโอ้โห
ไม่ได้สัมผัสมานานเนี่ยเมืองนี้
ไม่ฟูดฟาดฟูดฟาด
เอา มา
ตรงหน้าดิประจันหน้าประจันหน้าประจันหน้า ไม่ยิงเป็นพระเอกละครช่องสาม ละครช่องสามอีก
ทำไมโอ้มีลูกซองด้วย
ที่ใช้
ไอ้ที่อยู่ดีก็ต้องซื้อเลือดไอสัตว์
เดี๋ยวเรียนไม่เคยซื้อร้อยไฟอยู่อะไร
แล้วก็ยิงอะ
เออง่ายกว่าหมูอีกแล้ว ครับ
สวัสดีครับคุณแฮมเมอร์ล็อก
ครับ
โอ้นายเจอเขากี่รอบละ
ไม่เคยซ่อมไม่ตาเจอแม่ง10 กว่ารอบ
แว่นตาไม่เว้ยมึงไม่เคยเปลี่ยนแขน
ช็อตแด่ช็อตแด่บอกว่าช็อตคืออะไรเอื้อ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 เออ
เฮ้ยโอ้เลือดกูเหลือหนึ่ง
เออเออกูตายดีกว่า ตอบใจตาย
เฮ้ยโอ้เลือดกูเหลือหนึ่งทำไมดี
ถ้าแบบกูอะตอมใจตาย
สวัสดีครับรุ่นพี่แฮมเมอร์ล็อก
เสียเงินฟรีกี่บาทวะ12 บาท
ตอนนี้ยัง12วันยังจิบจิบไปพวกมาอยู่บนตรงนู้นนี่
กระโดดเลยเหี้ยจิโรนิโม
ดูครับคนอื่นนะเวลาลูกตาขาดสายไฟขาดเนี่ยเขาต้องง่ายๆครับอันนี้แม่งเอามือเสียบแล้วก็มือทุบลงไป
จิตใจทุบจบแล้วไอ้เหี้ย
ไอแอมอะไร มึงต้องพูดพร้อมกูเลยไอ้สัส
เหี้ยบอก กูไม่ได้ตัวเหลืองไอ้สัส
โอ้แล้วมัน โอ้แล้วมันดูเลือดกู เหลือหนึ่ง
เออนายทำแบบกูไปยืนอยู่บนไฟอ่ะเออ
เออใครว่าไม่ยืนอยู่บนไฟ
อ่ะ
โอ้ไปรับกูด้วย
อะไรไหน
เลือดเหลือหนึ่ง
เออกดอีขาเนี่ยมันได้ชุบตัวเอง
เนี่ยก็รู้เอ้ย
<laughs>
ถ้าตายเท่
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ไปโผล่สุดก็
โผล่ไหนเนี่ย
โอ้โหดูเลยบนยอดเขา
เฮ้ยโอ้
เขาหิมพานต์
ตำนาน เลือดเต็มโอ้ดูโอ้เดินมานี่ดิเดินมานี่เดินมานี่
เตยคุยเลยอยู่
สวัสดีสวัสดี สวัสดี ดู
ดีเหี้ยอะไรวะแบบมองไม่เห็นเลย
ดูข้าโดด โอ้โห
โอ้โหสุดสายตา เว้ย
ลงแฮมเมอร์ล็อกนี่เจอกี่รอบแล้วเนี่ยฮะโอ
รู้อย่าหลายรอบ วีเดโลเย่ เย่โลกัน98เนี่ย โอ้
แล้วกูเคยได้เขาบ้างไหมเนี่ย
98
กดแท็บ quest อะไรเดี๋ยว มีเกาะแล้ว116แน่ เกาะมึงเท่าไหร่อ่ะโอ้
108
ฮะ180 ล้านเลยเหรอ
เออเนี่ยฟันแทงไม่เข้าเลยสั่งสังขารยังมันนอนเลย
รู้สึกมีเกาะ โอ้ตอนมีเกาะครั้งแรกเนี่ยโอ้ถึกโอ้ไม่มีใครตีกู
กูไรเทียมทาน โอ้ยจิ๊บจิ๊บ
โห ดูเกาะตั้งร้อยโอ้โหแม่งสุดยอดอ่ะ คงไม่มีใครตีกูเข้าพอเป็นหลังๆก็นั่นแหละไอ้หอย
โอ้ยหอยหลอดไฟอยู่ไล่อีกแล้วโอ้ยไฟอยู่ไล่อีกแล้วโอ้ยไฟอยู่ไล่อีกแล้ว
แล้ว แล้วเวลาเล่นคนเดียว
โอ้ยใครชุบกูตายเหรอ
อีค้างเท่านั้น
ตอมใจตายกูกี่รอบกู
อีค้างเนี่ยโอ้
อีกแล้วก็
แล้วเสียเงินรอบแล้วเท่าไหร่
แมวรอแสนสักแสนสองแสน ปัจจุบันนี้ก็เสียรอบแล้วประมาณ5 ล้านเนี่ยนะ
แล้วนี่จะต่อไหมเนี่ย จะต่ออีกปะ
คอร์สไลท์
ไม่รู้ดิพอเล่นแล้วมันติดลมอะ
อ่ะให้กูโหลดทำไมวะ
หนังลองไปเล่นดูดิโผ
เออ
แล้วกูมีไหม
เก็บตังค์ซื้อดิ
โหถ้ามันตอนนี้คงจะทัน
ตอมใจ
อย่าเพิ่งตอบโอ้โอ้เดี๋ยวกูช่วย
โอ้ยแล้วเรากู
กูตอมใจ
ไอ้
เดี๋ยวเราตอบใจเร็วเร็วสักตัวเร็วนะไปอัดคนดำมันอยู่ตรงนั้นเออ
เออ
พอระเบิดไปแล้ว
โอ้กูเลือดน้อยไปกูต้องการเลือด
มา
กูเลือดน้อยเลยนะเว้ยโอ้
ไปแล้วไปแล้ว เป็นโกนขอดีๆกูขอเท่ๆไม่เอาที่มันดูทุเรศนะลุงนะ
เอาอะไร
นะลุงนะปืนกลดิ
ไหนลุง ลุงแฮมเมอร์ล็อกให้อะไรผมมา ไหนมึงได้อะไรอะโอ้ กูไม่เห็นได้เฮียอะไรเลย เออได้ดีว่ะ ทำคุยเลยเนี่ย
ลุงจะแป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 ะแล้วดูกู
โอ้แล้วดูเลงสโคปมึง
ขาย
ต่อเปล่าโอ้ต่อเปล่า
เลยกู
ต่อเปล่าหรือมึงจะไปเล่นต่อ
แล้วแต่
กลับ
กำ
โอ